เป็นลูกผู้ชาย อย่าทำแบบนี้ มันทำให้คุณหมดเสน่ห์ทันที ความเป็นลูกผู้ชายไม่ได้ถูกตัดสินด้วยกล้ามอก ไหล่กว้าง หรือเสียงที่ทุ้มต่ำเหมือนพระเอกหนังแอคชั่น ความเป็นลูกผู้ชายจริง ๆ มาจากส่วนลึกที่สุดของจิตใจคุณ ส่วนที่มีทั้งพลัง ความมั่นคง ความเยือกเย็น และความสามารถในการควบคุมตัวเองในสถานการณ์ที่คนอื่นล้มเหลว ผู้ชายที่ดูมีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่ดังที่สุด ไม่ใช่คนที่รวยที่สุด ไม่ใช่คนที่มีกล้ามใหญ่ที่สุด แต่คือผู้ชายที่คุมตัวเองได้ และคุมสถานการณ์ได้โดยไม่ต้องพูดให้มากคำ บทความนี้คือการเปิดโปงพฤติกรรม 8 ข้อที่ผู้ชายห้ามทำเด็ดขาด เพราะมันทำให้คุณดูราคาตกทันที แบบ dark ลึก จิตวิทยาเข้มข้น ขยายทุกประเด็นให้เห็นถึงกลไกภายในที่ทำลายเสน่ห์ของคุณอย่างช้าๆ แบบที่คุณไม่ทันรู้ตัว ข้อที่ 1 การอ้อนขอความรักมากเกินไป ภาษากายของผู้ชายที่กำลังประกาศว่า ผมไม่มีค่า ผู้ชายจำนวนมาก คิดว่าความรักต้องได้มาจากการขอ หรือเรียกร้อง พวกเขาทักไปก่อนตลอด รอข้อความตอบ refresh แชทวันละเป็นร้อยครั้ง คอยถามว่าทำไมไม่ตอบ ยังรักกันอยู่ไหม หรือเรายังโอเคใช่ไหมนะ โดยไม่รู้เลยว่านี่คือรหัสลับของความสิ้นหวังในโลกจิตวิทยา ในธรรมชาติ สิ่งมีชีวิตที่อ้อนวอนคือสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอ และความอ่อนแอนี้มองเห็นได้ชัดเจนในพฤติกรรมและน้ำเสียง คุณกำลังส่งสารว่า ผมไม่มีอะไรพอให้คุณเลือก ผมมีแค่ความต้องการของผมเอง ผู้หญิงมองผู้ชายแบบนี้ยังไงครับ ไม่ได้มองว่าน่ารัก แต่มองว่าไม่น่าปลอดภัย และไม่น่าสงบใจ เพราะผู้ชายที่ต้องการความรักตลอดเวลา คือผู้ชายที่ไม่มีความรักในตัวเองเพียงพอ และคนที่ไม่มีความมั่นคงจากภายใน ย่อมเป็นภาระต่อคนอื่นเสมอ ผู้ชายที่ดูมีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่เรียกร้อง แต่คือคนที่มีคุณค่ามากพอ จนคนอื่นรู้สึกว่ากลัวที่จะเสียเขาไปตั้งแต่ต้น ข้อที่ 2 โวยวายกับเรื่องเล็กน้อย ผู้ชายที่แพ้อารมณ์ตัวเองคือผู้ชายที่ไม่มีพลังอะไรเลย ในโลกความเป็นจริง ไม่ใช่กำลังแขน แต่คือกำลังใจและกำลังใจเย็นที่ทำให้ผู้ชายน่าเกรงขาม ไม่ใช่น่ากลัว แต่ผู้ชายหลายคนคิดผิด พวกเขาตะโกนเพื่อจะดูมีพลัง โวยวายเพื่อยืนยันความถูกต้อง โมโหเพราะคิดว่ามันทำให้ตัวเองดูจริงจัง แต่ในจิตวิทยา ผู้ชายที่ขาด self-regulation คือผู้ชายที่ไม่มีอำนาจภายใน และผู้หญิงสามารถมองเห็นสิ่งนี้ได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งถ้าคุณโกรธกับเรื่องเล็กๆ เช่น รถติด ร้านช้า คนพูดไม่ตรงใจ คุณกำลังเปิดเผยว่าคุณไม่มีทักษะในการรับมือโลกจริงเลยแม้แต่นิดเดียว พลังที่แท้จริงของผู้ชายคือไม่จำเป็นต้องใช้พลัง ผู้ชายที่นิ่งและแสดงให้เห็นว่าควบคุมตัวเองได้ คือคนที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกปลอดภัย และความรู้สึกปลอดภัยคือหนึ่งในเสน่ห์ของเพศชายที่ทรงพลังที่สุด ข้อที่ 3 เอาใจคนอื่นจนลืมตัวเอง ผู้ชายที่ทำดีจนดูไร้ตัวตน คุณอาจคิดว่าการเป็นคนดีคือกุญแจสู่เสน่ห์ แต่ความจริงคือผู้ชายจำนวนมากใช้ความดีแบบผิดวิธี พวกเขาทำดีกับทุกคนจนเกินเหตุ เอาใจจนลืมขอบเขตของตัวเอง พยายามเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน จนสุดท้ายไม่มีใครเคารพ ในเชิงจิตวิทยา นี่เรียกว่า approval seeking คือการกระทำเพราะหวังให้คนอื่นชอบ ไม่ใช่เพราะคุณอยากทำมันจริง ๆ ผู้หญิงมองเห็นสิ่งนี้ได้ชัดเจนยิ่งกว่าที่คุณคิด และรู้ทันว่าคุณกำลังซื้อใจเธอด้วยความดี ซึ่งเป็นสัญญาณของผู้ชายที่ไม่มั่นคงทางอารมณ์ ผู้ชายที่มีเสน่ห์ไม่ใช่ผู้ชายที่ทำดีจนตัวเองหายไป แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรให้ เมื่อไหร่ควรถอย และเมื่อไหร่ควรพูดว่าไม่ เพราะคำว่าไม่คือเส้นแบ่งระหว่างผู้ชายที่มีแก่น กับผู้ชายที่พึ่งพาการยอมรับของสังคมเพื่อยืนอยู่ได้ ข้อที่ 4 อวดทุกอย่างที่มี เพราะผู้ชายที่มีจริงไม่จำเป็นต้องประกาศ ยุคนี้คือยุคที่ทุกคนเสพภาพลักษณ์ แต่ทุกคนก็รู้ทันภาพลวงตาเช่นกัน ผู้ชายจำนวนมากใช้ความสำเร็จของตัวเอง อุปกรณ์ราคาแพง รถ กระเป๋า นาฬิกา หรือการโชว์ฐานะทุกแบบเพื่อสร้างเสน่ห์ให้ตัวเอง แต่ไม่รู้เลยว่ามันคือสัญญาณลึกๆ ของความกลัวว่าไม่มีใครมองคุณ ถ้าไม่มีสิ่งของเหล่านี้ คนที่ต้องโชว์คือคนที่กลัวถูกมองข้าม คนที่ต้องอวดคือคนที่กลัวว่าในตัวเองจะไม่มีค่าเพียงพอ ความจริงคือผู้ชายที่มีเสน่ห์ที่สุด คือผู้ชายที่มีมาก แต่ไม่จำเป็นต้องพูดถึงมันเลยแม้แต่คำเดียว ความลึกลับคือแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดของมนุษย์ และความลึกลับของผู้ชายถูกสร้างขึ้นจากการมี แต่ไม่พูด ข้อที่ 5 ติดโซเชียลจนขาดความลึกลับ ผู้ชายที่โพสต์ทุกอย่างคือผู้ชายที่ถูกอ่านง่ายเกินไป ความลึกลับคือเสน่ห์ แต่ผู้ชายหลายคนทำลายมันด้วยมือของตัวเองผ่านโซเชียล พวกเขาโพสต์ทุกอย่างในชีวิต ตั้งแต่ตื่นนอน กินข้าว ดูหนัง ไปเที่ยว จนไม่เหลืออะไรที่คนจะต้องเดาในแม้แต่นิดเดียว มนุษย์หลงใหลในสิ่งที่คาดเดาได้ยาก ไม่ใช่สิ่งที่เห็นหมดทุกมุม ผู้ชายที่โพสต์ทุกอย่างกำลังบอกว่า ผมอยากให้คนสนใจชีวิตผม แต่ผู้ชายที่มีเสน่ห์จริง ๆ คือ ผู้ชายที่ใช้ชีวิตโดยไม่ต้องให้ใครรู้ทุกเรื่อง ไม่ใช่เพราะปิดบัง แต่เพราะคุณให้ความสำคัญกับชีวิตจริงมากกว่าการโชว์ให้คนอื่นเห็น ความลึกลับทำให้ผู้ชายดูมีชั้น มีมิติ และดึงดูดกว่าผู้ชายที่เปิดเผยจนหมดไส้หมดพุงบนฟีดตัวเอง ข้อ 6 ขี้อิจฉา ขี้ระแวง บาดแผลในใจที่เปิดโปงทุกครั้งที่คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ความอิจฉาไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันคือคำสารภาพว่า ผมยังไม่พอใจตัวเอง ผู้ชายที่อิจฉาคนอื่นง่ายๆ หรือระแวงแฟนแบบไร้เหตุผลกำลังเผยให้โลกเห็นรากลึกของความไม่มั่นคง คุณอิจฉาเพราะคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ดีพอ คุณระแวงเพราะคุณกลัวว่าไม่มีอะไรในตัวคุณที่ให้เขายึดเหนี่ยวได้ ผู้หญิงไม่ต้องการผู้ชายที่มีครบทุกอย่าง แต่ต้องการผู้ชายที่มั่นใจในตัวเองแม้จะยังไม่สมบูรณ์ ความมั่นใจแบบนี้คือเสน่ห์ที่ซื้อไม่ได้และปลอมไม่ได้ การควบคุมอารมณ์อิจฉาและระแวงคือสัญญาณของผู้ชายที่เติบโตแล้วจริง ๆ ข้อที่ 7 ไม่มีจุดยืน ผู้ชายที่ตอบว่าก็ได้หมด คือผู้ชายที่ไม่มีใครอยากตาม ผู้ชายที่เสน่ห์แรงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำตามทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นพอใจ แต่คือผู้ชายที่มีมุมมอง มีหลักคิด มีทิศทางของตัวเอง คนที่รู้ว่าเขาต้องการอะไรในชีวิต และจะไม่ปล่อยให้ลมพาไปตามสถานการณ์ คนที่ไม่มีจุดยืนมักจะตอบว่า ก็ได้หมด เอาตามที่เธอว่า ผมไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี นี่ไม่ใช่ความสุภาพ แต่มันคือการหลีกหนีความรับผิดชอบในการตัดสินใจ ผู้หญิงไม่ต้องการผู้ชายที่สั่งเธอ แต่ต้องการผู้ชายที่รู้ว่าตัวเองกำลังเดินไปไหน เพราะผู้ชายแบบนี้พาเธอไปด้วยได้ ข้อที่ 8 หลีกหนีความรับผิดชอบ ผู้ชายที่โตแค่ร่างกาย แต่ไม่โตที่จิตใจ ผู้ชายที่หลีกหนีความรับผิดชอบจะหมดเสน่ห์เร็วกว่าที่คิด เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความไม่พร้อมในระดับพื้นฐานที่สุดของชีวิต การรับผิดชอบเป็นรากของความเป็นชาย ไม่ว่าจะเป็นการรับผิดชอบคำพูด การงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การดูแลตัวเองก็ตาม ผู้ชายที่ปัดความผิดให้คนอื่น แก้ตัวเก่ง ไม่ยอมรับว่าผมผิด คือคนที่ยังไม่เติบโต และผู้หญิงรับรู้ได้ทันทีว่าผู้ชายแบบนี้จะพาเธอไปเจอปัญหา แทนที่จะปกป้องเธอจากปัญหา ความเป็นชายที่แท้จริงไม่ใช่การไม่มีข้อผิดพลาด แต่คือการยืนหยัดแก้ไขข้อผิดพลาดนั้นอย่างสง่างาม บทสรุป เสน่ห์ของผู้ชายไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากวินัยภายในตัวเอง ผู้ชายที่เลิกทำพฤติกรรมทั้ง 8 ข้อที่กล่าวมา จะกลายเป็นคนที่น่าดึงดูดขึ้นแบบผิดหูผิดตา โดยไม่ต้องพยายามทำตัวเท่เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงของผู้ชายไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณแสดงให้โลกเห็น แต่มาจากสิ่งที่คุณควบคุมได้ในชี้เงียบ ใจ คุณค่า และวินัยของคุณเอง